ปาด
ฮะ
ลงมือติบัดนี้พี่น้องลุย
พักทำ
พักโน้นนะปอดสารเนื้อหาเอานี่อยู่ลุ่มนะเอานี่แก้วกินเนี่ย
เพราะปลอดสาร
พักปอดนะพักซีหอมป้อมนะ
จะแม่นเพิ่น ของเฮากับปลอดสารคือกันอยู่น้องสารนี่
กินตัวปอด
อ่ะเขาปลูกเองเนาะ
ปาดมาพี่น้องบาดนี้กินน้ำกันแซ่บๆ
เขามั่นใจปลูกเองเขามั่นใจว่ามันปลอด
เบิ่งหน่อยเด้อไปเบิ่งลูกเบิ่งเต้า
กันเองปลูกเองนี่ก็ใส่ปุ๋ยอะจ้ะ
บ่เคยใส่ปลูกกินเอง
แล้วมันงามเห็นเนาะ อันนั้นนะพักอันนั้นเอามาจากตลาด
มีแต่
อันนี้ก็ตลาด
ห้องพูดลูกพูดกินง่วแล้วก็จบเลยจนเท่ากินเบิด
บ่ปลอดดอกเอ้ยอันนี้ ปลูกถึงจากเฮาเนาะ
บ่ได้เคย
กินได้บ่คำใหญ่
ที่ใส่เฮ็ดหยังปลูกกินเอง
พี่น้องปองปลาย ห่อไปห่อมายังบ่แล้วคือใหญ่เลย
ให้มันเข้าทางกายเขาไปสร้างกระดอกโดยสารเคมีน่ะ
ครับ
ใบพัก ถ้าห่อเบิดก็มัน
ยังว่านี่แหละกินเขาเลย
เอาปากก็ได้แล้ว
กินดีอยู่ได้หากินมา แม่ดึงอยู่ อยากนี่เราบ่ได้กินข้าวดอกบ่เปลืองข้าวดอก เพิ่นมากินอยู่เฮือนนะเฮ้ย เมียก็ตามมาลูก ไป ใช่ครับเธอ
เออแล้วจะเจอแล้วจานยากลงมาหรอวะ
โอ้หัวซักเลยเนาะจะเป็นลม
พอมันบ่ายโมง
ยับไปเด้อขาเกาะ
กล้องสิหัวซัก ปาดมาในลมนะกล้องกระติงบัดนี้บลุ่มบลุ่มบลุ่มเลยบัดนี้ อ้าวอ้าวอ้าวบัดนี้อ้าว
ขามันแห้งจ่อยเนาะ
กล้องกระติงพี่น้อง
ขามันแห้งน้อย
เบิ่งนะ
แล้วตอนนั้นถ่ายอีกเด้อ
ข่าวใช้บัดนี้
หาตัวมา
ถ้าบ่ได้แม่น้ำเอ้ยพี่ ไผ่พี่ ข้างล่างเอ้ยพี่แหละมาสิยับเขาให้
เผ็ดแล้ว
เอาตักอีกจำหูนะ ตักอีก
ตำหูก็คือแห้งเฮ้ย
ปาด
มันลม
ถ้ากินไปแต่แซ่บ
ขาดน้ำมานาน แม่จับหน่อย
ปาดแต่ละคนกล่องซูมซ้ำตัวนี้
โอ้ยับออกก่อน
<laughs> ขยับออกก่อนมันสิอันนั้นโพด
โอ้โหเอื่อยแล้วนะ
จำน้อยๆลูกจำน้อย
อีปูนะ
กวาบขวาบขวาบ มันสิบ่ฮู้ว่าจักบ่ลง
ๆ
น้ำแน่
ตกใจเอาลูก
นี่เอาลง
อย่าไปห้องฟ้า เจ้าเขาที่เดียวเนาะ
ผู้สาวคุณหนังงามเหรอ
เอาหิมเดียวพอ
เดี๋ยวดิ
ขาบำเนาะอะไร
ก็ทางนึงยังบอก
ก็
เอ๊ะเดี๋ยวเขาลาย ลาดเพิ่มความอ้วนอ้วนลายเข่าเลย
ทางบ่เอาเขาที่เดียวนะ
เอ๊ะ
ยิ้มของ
กาแฟหลายๆหิม
เห็นบ่ที่คนมักเรา
เอา
อีแม่แหกปาก
ดำเข้าไป แล้วเดี๋ยวเขาประท่านเปิดเด้
มือแต่ยิ้ม
เขาไม่ได้หันเลย
เขาบ่มีตันตัด
เอามากินดูก็ลูกพักกันนะ ก็เติม
การซัก
อืม
หั่นลงเบิด
พักกันนะ เขาปลูกกับตัดเนาะ
ผักสลัดเนาะ
พูดกับบริตัด
ถ้าเฮาบ่ซื้อไว้ตามไว้สิบ่ได้กินกับบ่ เฮาซื้อไว้แต่บ้าน เฮาสิซื้อไว้ตามใส่ปุ่นกิน
มีบ่
บ่มีบ่เนี่ย
ไปเลยเมื่อวานในวันตลาดเนาะ
เฮาซื้อไว้บ้านนี้
ยับออกมาลูกยับออกมา แล้ว
คือใหญ่ๆ
มาเด้อ
ก็พักไว้เลย
กำลังงาม
สวรรค์
มาพี่น้องจ้ากินข้าวลำกันเด้อค่ะได้เวลากินแล้วพี่น้องซุมเซลแมวโปงพี่น้อง
ก็ได้กิน คุณหาทอง
มามาคนงามเซลแมวโปงพี่น้องมามา
ทองมา งานกินในบนขนาดพี่น้อง
อย่าลมแห้งเด้อกล้องขอสิง่ายกว่า
เอิ้นฮอดพี่น้อง แล้วกล้องไปที่หัวซอง
นี่นี่ข่อยได้หัวซักมาเด้อไปเด้อพี่น้องเอ้ย
เราห้ามกินข้าวกันลงมันก็เน่าเอ็ดเบี้ยมันฮ้อน
เชื่อเลยค่ะ ปลามันน้อย
นั่นได้ยังว่าย่านอยู่
คือมาตั้งนะมันน้อยเพิ่ม
ได้กินเลยบ่เอิ้นพี่น้อง
ได้เท่าไรก็เอา
กินเลยกินเลยบ่ชนเลยเนาะ บ่ชนพี่น้อง
หอมน้ำไรพ่อห้าอาคามันกินเราไปถูขอลูกพ่อเนี่ย
ระวังอันตะวัน
ยังเทิมนะ
ไปเก็บแม่ นี่ไง
หอมเทิมน่ะเนี่ยได้อีกอันนี้
ไปบอกไปกินไปนี้แล้วค่ะกินเองเด้อ
พอแล้วพูดโลดพูดตัวค่ะ
ดู พวกนี้นั่นมียังเลย
ลูกมาเฮ้ย
นะ
นึงเด้เองเอาดินมาแต่ปากช่องยังเงือกเลยนี่มาเองนี่คือประตู
เฮาผู้ที่ข้านก็หมู่ซื้อกิน
ง่าย
เก็บปูผักเสริมใส่ได้เน็บใส่ช่องคำยอดนั่นแหละ
นะเองสิปลูกใส่อันนี้ เฮาเองเอาดินมาเลย
ดินดินเอามาล่ะ
เออนี่เด้เองสิปลูกใส่นี่
สวนเดี๋ยวนั้นมันได้เฮ็ดหยังเลยสวนก็ได้
แดงสิทอกใส่นี่
เอาน่ะเวลาเราเฮ็ดกินนั่นเฮ็
เอาไว้ปลูกผักเสริม
สิปลูกเสริมนี่น่ะซื้อมานี่เฮาเด็ด
ดค่ำเขาก็ยังโป้ง
โอ้ยมีแต่คน
ใส่โลด
ลงไปเก็บ
จะปลูก
มันก็สบายอย่างหนึ่งนะครับแบบได้กินผักสด
โอ้ย
ผักเขาบริใส่ตู้เย็นใช่ไหมเฮ้ยเขาเห็นยังได้เขาเลยลงไปเก็บมาโลดนะ
ลูกห้าไปอยู่ของน้ำ
หน้าของแล้ว
เอาแล้ว
เอาไป
เกาะมดหู
ทางของห้อง
แม่บอกว่าจัดการเองเด้อเดมาแม่ลูกมากินปิ้งหมูนี่มา
ดอยบ่มะนาว
มาเอ้ย
แล้วและลูก
มาลูกมา
เรื่องหมูยอ ลายอย่าง ทำใหญ่แท้สาว ระยะเนาะ
ยังว่ากินอันนี้ไหนจะนอนแล้วบ่อยากกินจักเทื่อ
กินผักแล้วปะ ข้าวปลาสวน
อ๋อเมียงมาเมียงเอา
ก็จะกินข้าวห่อ
เอาลูก เอาตัวนี้ไปเอาให้
เขาน่ะมากมากอันหมักเทศนะเฮ้ย
เจ็บแถวมันจะไปกินแล้ว
ก็มีหมักเทศเราบอกกินจะเผื่อตอนใหม่ เอ็งเริ่มกินอันนี้เฮ้ยแล้วอ่อนทัน
เลือกก่อนนะ
นั่งลงลูกหละบัดนี้นั่งลงนี่แก้ก้านี่นั่งลง
การโกงกับผมนี่
นุ่มอันนี้นะนี่
เมื่อเหยจุ เนี่ย
นุ่มตำนี่
นั่งอยู่แบบนี้
ตอดให้เนาะมันทอดมาห่อ
ง่าย
กินยังลูก
กินมาลูกกินป้า
ได้ค่ะ
กินยังก็สิออกยังมาเลย
กินก็ได้
มันคือกับปวด
กินกับปุ่นวะ
ตาสวงตาโล
ออกแต่ออกกันบ่กินนะไปลินอยู่ลุ่มบ่ ฮะ
กินบ่
เอาม้วนเนาะ เอาม้วนเนาะนี่อ่ะ เอาบ่ บ่อยากกินแต่ลูกอมเลยแล้วมันจะมาเจ็บแขว
แก่มัน
กูบ่ได้มันนะเอ้ย
เอานับออก ไปบัดนี้นักการมันฉีดนี่
ลมลงหันได้ลูก
ฉีดป้านี่นับออกปุ๊บปุ๊บ ไป อย่าเหยียบที่เลยออกมา
ไม่บอก
บ่กินเหรอ
ตาคอยเจ็บแขว
เดี๋ยวกินแต่ลูกอมเอ้า
เจ็บทั้งสุด
ยำขอเรื่องหางเดียว
เปลี่ยนท่าเลยแล้วแบบ
ห่อลงไป
เอา เตะหนักเลย
ไปลงไปดิ่งจ้ะ ต้องแบ่งเอา งามมาคือ ยาปัดมากโอ้ย
งามนะ
ได้กินแต่ไม่แห้งยาวๆท่านมาเฮ็ดได้
เป็นยัง กินยัง
กินพัน
กินข้าวปุ้นนี่มากก็มากกันท่านข้าวปุ้นนะ ถ้ากันเฮ็ดกินกันอีแม่แล้วกันไม่แห้งยาวๆแล้วมากิน
ซื้อน้ำไปเลยเสิร์ฟเอาไปนี้อีมี่อยู่นานนานเก่า
ซื้อน้ำปลาอันนั้น
จะอ่อนเด้อเอาลงไปเปลี่ยนนะแม่จิ้ว
กะสิอึดปีสั่ง
เออซื้อเอาไปนี้
ในห้างอัน
อ่านใดอย่านางนี้
นั้นนะ บ่ ห้างป้าอัน
ลงไปเปลี่ยนนะแม่
ปลาบุญ
ห้องเจ้านะ
บ่
ห้ามไผ
บ่
โอ้
ออกเสือ เรียกสาพันกับสาพัน
ว่ามีจะห้างห้างเดียวนั่นนะ ไก่กันนะยายจิก เกิดสิออกได้
เออบ่
ห้างยายจิกเฮ้ย
อะไรนี่